ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมรายการคิโมโต้อีกแล้ว ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นฮีโร่หรือตัวอะไรให้ดูนะ แต่เป็นการอันนี้ชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการ สอนพื้นฐานในการเล่น ซึ่งบางคนก็อาจจะ เริ่มไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยทำคลิปมาสอน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ที่ผมเห็นนะ ก็จะเป็นพวกอาจจะเล่นไม่เป็นหรือว่าอาจจะเล่นไม่คล่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็เกมแนวนี้ก็จะมีเป็นทั่วไปอ่ะก็เป็นเกม MOBA ทั่วไปนะ ก็เป็นเกมแบบ ใครดูที่ผ่านมาก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็น ตั้งแต่ part หนึ่งนะ ก็จะเป็นเกมที่แบบ ใช้ skill เดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเกมมอนเก็บเวลอะตีอย่างนั้นเลย แต่ว่ามันจะมีทักษะเล็กๆก็คือ การเข้าเลน การ sup การตีป้อม หรือการดันป้อม หรือการ kill อะไรประมาณเนี้ย เยอะแยะ ซึ่งมันมีเรียกหลากหลายอย่างมาก แต่ผมจะเรียกอย่างเช่นอย่างนี้นะ ก็ส่วน คนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นี่แบบอาจจะไม่รู้พื้นฐาน กลับมาต่อนะครับ ก็ขอโทษนะที่ชวนมาแล้วไม่ค่อยได้เล่น เพราะว่า พรุ่งนี้วันศุกร์มั้ง มันมีปัญหาเรื่องเน็ตนิดหน่อยนะ ก็จะเป็น พูดถึงไหนละ ก็จะเรียกได้หลายอย่างนะ แต่ตามแต่ละคนที่ชอบพูดกัน ผมจะพูดเป็นตามตัวอย่างนะ ซึ่ง ส่วนคนที่เพิ่งเล่นใหม่ อาจจะมันเป็นเกมแนวแบบใคร ฮอน LOL .A ประมาณเนี้ย มันจะเป็นแนวนั้น ถ้าใครเคยเล่น ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ ผมนี่ทำอันนี้ทำคลิปสอนนะ เปิดมาหน้าแรกเขาก็จะสอนให้เลยวิธีการเล่นวิธีอะไรเงี้ย ก็เยอะแยะนะ ส่วน ก็เกมนี้ก็จะมาเชื่อมทั้งหมด2อย่างนะ จะมีเฟซกับ Google Play เท่านั้น 2 อย่าง ซึ่ง เกมนี้ เป็น ซึ่งเกมนี้ก็ เพิ่งเข้าพอสอนเสร็จปุ๊บจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมล่ะ ก็ผมจะแนะนำทีละโหมดแล้วกัน ก็คือโหมดแรกโหมดที่เข้ามาคุ้นหูคุ้นตามากที่สุดก็คือเข้ามาหน้าแรกเลยก็จะเป็นโหมดจับคู่ก็คือ เป็นเกมทั่วไปแหละก็คือแบบเล่นออนไลน์คนอื่นเล่นแบบตีอย่างเงี้ย ตี5 ต่อ 5คือ อ่ะผมจะบอกก็คือ มันจะมีอ่ะผมจะยกตัวอย่างนะสายแดงกับสายฟ้าเอ๊ะ ฝ่ายแดงกับ สาย ฟ้า นั่นแหละ มันจะมีสองสายเอ้ยไม่มันจะมีสองทีม ซึ่งเราต้องสมมุติเราอยู่ทีมน้ำเงินเราก็ต้องฆ่าทีมแดงอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นการเกมนี้ก็เป็นพวก ความสามัคคีเป็นหมู่คณะไม่ใช่หมู่คณะ เกมนี้ก็ถ้าใครไม่เคยเล่นอาจจะยุ่งยากนิดนึง ซึ่งบางคน เล่นไม่เป็นจนแบบเพื่อนถามว่าแจกอะไรอย่างเงี้ยแจกอุ้ยแจก ให้มันเกิดไอ้เกิดนี่มันหมายถึงอะไรอ่ะแจกคืออะไรอ่ะ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าแจกมันคืออะไรอ่ะ ก็คือ อ่ะนั้นผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ ด้วยเกมนี้ อันนี้ผมไม่ได้เล่นจริงๆจังๆนะ อ่ะ ก็คือนั่นก่อนที่จะเข้าเกม กดไปที่อ่ะสมมุติว่า ไอ้แรงนี่มันเข้ายังไงมาเล่นยังไงก็ประมาณเวล6เวล7ประมาณนี้แหละถึงจะลงได้ ซึ่งการลงแรงแต่ละครั้งนี่ ถ้าชนะถือว่าเป็นบุญวาสนาเลยอันโหขนาดนั้นเลยโอเค ก็จะมีทางซ้ายเนี่ยเขาว่ารีเวกใช่ไหม ไม่รีเวกมั้ง ก็เป็นการ ข้างบนนี้ข้างบนที่เขียนว่าเหรียญสมบัตินี่ก็จะเป็นแบบ ถ้าใครเคยเล่นมาสักตาหนึ่งแล้วก็น่าจะรู้ก็คือเหรียญพวกเหรียญมันเอามาจากไหนอ่ะก็คือเล่นเป็นโหมดไหนก็ได้ทั้งแรงทั้ง โหมดทั่วไปก็คือโหมดจับคู่นั่นเอง ก็คือแรงไอแรงที่เราได้สกอร์ตอนจบอ่ะคือแรง มีทองแดง มีเงินแล้วก็มีทองแล้วก็มากสุดคือ MVP นั่นเองก็คือได้คนเดียว เหรียญทีมมึงได้ครั้งละ2คนอย่างเช่นสมมุติเราไปฝ่ายแพ้ใช่ไหมเราจะได้เหรียญมันต้องมี2คนใด2คนหนึ่งอ่ะ ที่จะได้เหรียญทองแดง2คน เหรียญเงินอีก2คนที่ทำได้ดีนะ ต้องเฉพาะคิวเยอะตายน้อยแล้ว ช่วยซับเยอะ เขาจะขึ้นอยู่กับไอ้3หัวข้อใหญ่ๆนี้ นะ โอ้ยพูดจนน้ำลาย แทบจะไม่มีน้ำลายแล้วเนี่ยก็ ส่วน ไอ้แล้วก็ข้างล่างก็คือรีสมบัติฟรีนี่ก็คือจะเป็น กำหนดการเวลาถ้า เรา มาออนถึงถ้าเราไอ้นี่1 ชั่วโมงครึ่งอีก1 ชั่วโมงครึ่งจะได้กล่องสมบัติฟรี แล้วก็ ส่วนค่าข้างบน ไอ้เป็นที่เป็นรูปดาบไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้16,000ของผมเนี่ย จะเป็นเงินของในเกมซึ่งเล่นแต่ละรอบก็จะได้มาด้วยน้ำเหงื่อ น้ำตาเรา
และน้ำว่าว
เป็นเขาเปิดมาเขาจะแจก100เพชรเลยใช่ไหมล่ะ ด้วยกล่องไหนไม่รู้อ่ะที่อ๋อกล่องไอเป็นพวกจดกล่องจดหมายที่เขาให้ ส่วนข้างล่างนี้นะ PREP เพปอะไรเนี่ย ตั้งแต่คลิปไหนไม่รู้อ่ะผมได้บอกไปแล้วว่าเป็นพวกหินน่ะ ก็คือ เป็นจะเพิ่มศักยภาพในการแบบ เข้าเล่นอย่างเช่น ตีแรงขึ้นกว่าพวกที่ไม่ใช้หินอะไรประมาณเนี้ย อย่าพูดยาวๆนะมันจะเป็น ไม่ใช่ มา ส่วนอันที่สองก็จะเป็นความสามารถก็คือ ก็จะเป็น ลืมบอกว่า ไอ้พวกเนี้ยมันต้องเก็บตามเวลด้วยนะ อย่างเช่นไอ้พวกเนี้ย เนี่ยอย่างเช่นไอ้พวกนี้ใช่ไหมต้องเวลประมาณเดี๋ยวก่อน20ก่อนที่จะปลดล็อกซึ่ง มันจะเป็นต่างจากในนี้มาก ซึ่งเล่มแรกๆอาจจะ มันจะให้มา2อันใช่ไหมก็คือ ดาบกับเวทก็คือสีแดงกับสีม่วงนั่นเอง
สามารถอัปเกรดได้ เลื่อนขั้นได้
ส่วนอันนี้ก็คือ เป็นทักษะเหมือนกันเหมือนกับพวก ทักษะเสริมอะไรประมาณนี้แบบคุณก็อ่านดูตรง เนี่ย เปิดมาเขาจะให้อันนี้ก็คือจะให้อันนี้มาใช่ไหมก็คือคุณต้องเล่นตามกำหนดเวล คุณต้องเวลไหนถึงจะได้ พวก skill พวกนี้มาเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ก็คือของสำคัญอยู่นะ ก็คือเป็นการออกของอ่ะในร้านค้าซึ่งจะตรงกับสายเราเราจะเล่นสายไหนอย่างเช่น มีอานี่ให้ใช้ damage ทำลายซึ่ง ถ้าเราใส่ของพวกนี้ใช่ไหม มันจะทำลายล้างสูงนะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบ เนี่ยมันจะมีให้เขียนด้วยจะเขียนอะไรก็แล้วแต่คอยอยังได้เลยอ่ะเนี่ย จะเขียนคอยอยังได้เลยอ่ะ แล้วก็ส่วนกดมาที่ฮีโร่ ซึ่งจะมีทักษะ ที่ทั้งหมด1 2 3 6 6ทักษะใหญ่ๆนะ ก็คือเปิดมาก็ต้องมี6ทักษะนี้อยู่แล้ว ซึ่งแต่ละสายนี่มันจะไม่เหมือนกันอย่างเช่น แท้งความสามารถคือจะถึกกว่าตัวอื่นนักสู้ก็คือจะเป็นพวก กึ่ง damage กึ่งแท้งนั่นเองแล้วก็ส่วนมือสังหารก็เน้นไปที่ damage ล้วนๆ ส่วนเวทก็จะเป็นแบบ เหมือนใช้โจมตีระยะค่อนข้างไกล แต่เราใช้เวทก็คือปล่อยออกมาจากร่างกายหรือว่าเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ส่วน แม่นปืนก็คือเป็นพวก AD สาย AD นี่ก็คือเป็นพวก โจมตีระยะไกลไม่แบบแต่ด้วยความเปราะของเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาเปราะจริงๆ ถ้าไม่เกิดนี่สู้พวกเกาะพวก แถมไม่ค่อยจะได้นะ ส่วนมาตัวสุดท้าย ก็คือจะเป็น สายสนับสนุนที่ขาดไม่ได้ ในเกมทุก RPG ทุกเกมเลยก็คือสาย sup นั่นเองหรือสายสนับสนุนนั่นเอง ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่คอย support หลังให้ สายต่างๆ ก็คือจะเป็น ตัว sup ไอทีมถ้าขาดไปก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไร อาจจะทำให้ทีมดูย่ำแย่มากขนาดไหน แต่ตัวนี้ยังถือว่าไม่ค่อยสำคัญนะราฟาเอลเพราะว่า อ่านถูกใช่ไหม เอา ราฟาเอลเพราะว่ามันเป็นตัว sup ตัวเดียวที่มีในเกมนี้แต่ต้องรออัปเดตครั้งต่อไปนะ อย่าเพิ่งท้อแท้กันล่ะ เขาจะไม่ได้ sup คนเดียวอีกต่อไปแล้วไม่แน่นะ ส่วนโหมดต่อสู้นี่คงไม่ต้องอธิบายแล้วนะ ส่วนกระเป๋าพวกนี้ก็จะเป็นพวกใส่ item ส่วนไอที่เปิดกล่องมาเนี่ยทั้งหมดใช่ไหม คุณจะได้รับ คล้ายๆติ๊กซอว์เป็นรูปหน้า ก็จะเป็น ติ๊กซอว์รูปหน้า หุ่นยนต์ ก็คือเก็บสะสมครบในนี้ทั้งหมด50กับ65จะสามารถแลก skin ได้1ตัว ตามนี้เลย ก็ skin นี้จะไม่ต้องใช้เพชรก็ได้สมมติว่าเพชรมันเก็บยากจริงนะเกมเนี้ยควรจะเก็บไว้ดองไว้เลย เผื่อมีกิจกรรมไหนเขาแจก ตามรายวันอัปเดตอะไรประมาณเนี้ยเขาอาจจะแจกมา100อย่างเงี้ย ก็จะเกิด skin พวกเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณเก็บชิ้นส่วนครบใช่ไหมจะไม่ต้อง จะซื้อได้เลยโดยไม่ต้องใช้เพชรแต่ว่าค่อนข้างเก็บนานหน่อยใช้เวลาแต่ก็คุ้มค่าแก่การรอคอย ส่วนการเล่นนั้นก็ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ จะสอนวิธีการเล่นพื้นฐาน ให้นะ ก็ ยังอธิบายไม่หมดต่อสู้วันนี้ก็จะเป็นพวก ขาดที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวก เอ้ย ที่ใช้เพจมันมี skin อย่างเดียวเหรอ ไม่ใช่เลย เอาไว้สามารถเปลี่ยนชื่อได้ หรือว่า แต่เล็กแต่ใหญ่และแต่น้อยมีด้วยเหรอ นี่ตามราคา skin ราคาทั้งหมดนี่ บางตัวก็แพงบางตัวก็ถูกนะ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ skin อันนี้ซื้อเป็นตัว แต่มาซื้อตัวได้โดยไม่ใช้เงิน สำหรับคนที่ ห้าวจริงๆนะ ถ้าซื้อตัวพวกเนี้ย ไอ้พวกลด 30% น่ะ แนะนำให้ซื้อไปเลยก็ได้ เพราะเขาจะลด เพราะเขาลด ประมาณเขาลดประมาณ 30% ซึ่งซื้อตอนนี้คุ้มไปเลย รับไปเลย ผู้หญิงสาวผมส้มนะ กับ ดาบที่คุ้นเคยอ่ะ ไม่รู้จะจักเรื่องอะไร ไม่อยากพูดอ่ะ ส่วนพวกนี้จะเป็น skin ซึ่ง skin อาจจะไม่มีแค่นี้ อาจจะมีแบบเป็นสิบสิบ แต่ว่าตอนนี้ก็รออัปเดตครั้งต่อไปอ่ะ ส่วนชิ้นส่วนก็อธิบายไปแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้มาเล่นตัว อะไรให้ฟังนะ เพราะว่า เดี๋ยว ช่วงนี้เน็ต ยังไม่ค่อยดี เพราะว่า เขาจะมาติดตั้งเน็ตบ้านให้อันใหม่นะ ก็ต้องรอถึงกันถึงวันศุกร์เลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ก็ขอตัวและขอตูด ไม่ใช่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้นะ ใจให้ผมด้วย เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปอย่าง ตั้งใจและจดจ่อนะ คลิปหน้าก็จะเป็นการอธิบายเข้าไปในเกมอธิบายแต่ละอย่างนะ ว่าเล่นยังไง บางคนอาจจะแบบ ไอ้คำว่าแจกนี่มันคืออะไรอ่ะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ